แน่นอนครับนี่คือบทพูดที่แปลเป็นภาษาไทยสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับ Toyota Hilux Revo พร้อมแนะนำช่อง Auto Zoney และเชิญชวนให้กดติดตามช่อง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Zoney แหล่งรวมข้อมูลและรีวิวรถยนต์ที่ครบถ้วนและน่าสนใจที่สุด วันนี้เราจะมาพูดถึง Toyota Hilux Revo รถกระบะที่ยังคงเป็นมาตรฐานในกลุ่มรถกระบะ ด้วยความแข็งแกร่งทนทานและความทันสมัยที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานหนักและการใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบลุย หรือคนที่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลากหลายสำหรับชีวิตประจำวัน Toyota Hilux Revo ยังคงถ่ายทอดความแข็งแกร่งด้วยโครงสร้างเฟรมแบบแหนบที่มีความมั่นคงและแข็งแรง เหมาะกับการขนส่งของหนักและการเดินทางในเส้นทางที่ท้าทาย เครื่องยนต์ดีเซลที่มีให้เลือกหลายรุ่นนั้นมีชื่อเสียงเรื่องความประหยัดน้ำมันและแรงบิดที่สูง ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองเป็นไปอย่างนุ่มนวลและมีประสิทธิภาพ ระบบช่วงล่างที่ได้รับการปรับแต่งมาอย่างดีทำให้สามารถควบคุมรถได้ง่ายทั้งบนถนนขรุขระและถนนปกติ หนึ่งในจุดเด่นของ Hilux Revo คือการผสมผสานระหว่างพละกำลังและความประหยัด เครื่องยนต์ดีเซลถูกออกแบบมาเพื่อให้แรงบิดสูงในรอบต่ำ ส่งผลให้รถตอบสนองดีและประหยัดน้ำมันได้ในทุกสภาพการขับขี่ ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งอัตโนมัติ 6 สปีดและเกียร์ธรรมดาขึ้นอยู่กับรุ่นพร้อมระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบช่วยลงทางลาดชัน เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่แบบออฟโรด ดีไซน์ภายนอกของ Hilux Revo มีความโดดเด่นและทรงพลังด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดที่ทันสมัยและซุ้มล้อที่ดูกลมกล่อมมีความแข็งแกร่งแต่ยังคงความสวยงาม โดดเด่นด้วยพื้นที่กระบะท้ายที่กว้างและทนทาน สามารถบรรทุกของหนักและขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมเช่น ผ้าปูพื้นกระบะและจุดยึดสัมภาระที่ช่วยให้ผู้ใช้งานปรับแต่งได้ตามความต้องการทั้งในงานและกิจกรรมสันทนาการ ภายในห้องโดยสาร Hilux Revo นั้นเหนือกว่าที่หลายคนคิดด้วยการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายและเทคโนโลยีทันสมัย วัสดุที่ใช้มีความทนทานแต่ยังดูหรูหรา เบาะนั่งถูกออกแบบเพื่อรองรับการขับขี่เป็นเวลานาน รุ่นสูงสุดมีเบาะหนังและเบาะปรับไฟฟ้า หน้าจอสัมผัสระบบสารบันเทิงรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงช่วยเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ให้สนุกสนานมากขึ้น เรื่องความปลอดภัยถือเป็นหัวใจหลักที่โตโยต้าใส่ใจใน Hilux Revo รถรุ่นนี้มาพร้อมระบบถุงลมนิรภัยหอลายจุด ระบบเบรก ABS พร้อมระบบกระจายแรงเบรกอิเล็กทรอนิกส์ และระบบควบคุมเสถียรภาพรถที่ช่วยรักษาการทรงตัวบนถนนลื่น รุ่นบางรุ่นยังมีระบบช่วยเตือนออกนอกเลน ระบบป้องกันการชนล่วงหน้า และระบบเตือนจุดบอดเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ Hilux Revo ยังมีความประหยัดน้ำมันที่โดดเด่นเมื่อเทียบกับขนาดและสมรรถนะที่ให้มาโตโยต้าปรับแต่งเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังเพื่อให้ใช้เชื้อเพลิงได้อย่างคุ้มค่า เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ที่ซึ่งการประหยัดน้ำมันมีความสำคัญ ความหลากหลายของรุ่นย่อยและตัวเลือกในการตกแต่งช่วยให้ Hilux Revo ตอบโจทย์ผู้ใช้งานทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นรุ่นพื้นฐานที่เน้นความทนทานสำหรับงานหนัก หรือรุ่นหรูที่มีฟีเจอร์ครบครันสำหรับครอบครัวโตโยต้าใส่ใจทุกรายละเอียดในการออกแบบเพื่อให้ได้ทั้งความทนทาน ความสะดวกสบายและสไตล์ นอกจากนี้ Hilux Revo ยังได้รับความเชื่อถือในเรื่องความทนทานและความน่าเชื่อถือจากผู้ใช้งานทั่วโลก ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำและอายุการใช้งานที่ยาวนานทำให้รถรุ่นนี้มีมูลค่าต่อรองในตลาดรองสูง รวมถึงบริการหลังการขายที่ครอบคลุมจากโตโยต้าที่ทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าจะได้รับการดูแลอย่างดีทุกที่ทุกเวลา ในด้านเทคโนโลยี Hilux Revo มีฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ความทันสมัย เช่นระบบกุญแจอัจฉริยะปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ระบบปรับอากาศอัตโนมัติไฟส่องสว่างที่มีประสิทธิภาพสูง พร้อมระบบช่วยจอดและกล้องมองหลัง ช่วยให้การขับขี่และการจอดรถปลอดภัยและสะดวกสบายยิ่งขึ้น สมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดเป็นอีกจุดแข็งของ Hilux Revo ด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถบุกตะลุยทุกสภาพถนนได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างที่ซับแรงกระแทกได้ดีช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนเส้นทางขรุขระ ระยะต่ำสุดของรถสูงเพียงพอที่จะผ่านสิ่งกีดขวาง และมุมไต่และมุมลงถูกออกแบบมาอย่างเหมาะสมสำหรับการปีนขึ้นและลงทางลาดชันอย่างปลอดภัย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่รักการผจญภัยและกิจกรรมกลางแจ้ง สรุปแล้ว Toyota Hilux Revo คือรถกระบะที่ครบเครื่องทั้งความแข็งแกร่งเทคโนโลยีและความสะดวกสบายโครงสร้างที่ทนทานและเครื่องยนต์ที่ทรงพลังเหมาะกับการใช้งานทั้งในงานหนักและการใช้ชีวิตประจำวัน ฟีเจอร์ความปลอดภัยและระบบสารบันเทิงช่วยเพิ่มความมั่นใจและความสนุกสนานในการขับขี่ นอกจากนี้ยังประหยัดน้ำมันและมีตัวเลือกการปรับแต่งที่หลากหลายทำให้ Hilux Revo เป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ใช้ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยออฟโรด งานเชิงพาณิชย์ หรือการขับขี่ทั่วไป Hilux Revo ให้สมรรถนะและความน่าเชื่อถือที่หาใครเทียบได้ยาก ถ้าคุณชอบรีวิวเจาะลึกของ Toyota Hilux Revo และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Zoney ของเรานะครับ ช่องของเรามุ่งมั่นนำเสนอรีวิวรถยนต์อย่างละเอียด พร้อมข่าวสารและข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์และรถกระบะต่างๆ อยู่เสมอรอติดตามคลิปดีๆ อีกมากมายจากเราและขอบคุณที่รับชมครับกดติดตามเลยนะครับ ถ้าคุณต้องการผมสามารถช่วยปรับแต่งหรือตัดแบ่งให้เหมาะสำหรับวิดีโอ YouTube Short หรือคลิปยาวๆได้ครับ